เคยได้ยินคำว่าจังหวัดบูรณาการ เนาะ ผมเคยได้ยินคำว่า ยุทธศาสตร์จังหวัด นะ แต่ว่าขณะนี้เราขยับมาสู่ จังหวัดจัดการตัวเก่าหรือว่าเชียงใหม่มหานครเหมือนกับ เราสามารถที่จะชูเป็นคำขวัญได้เลยนะครับว่า ตอนแรกผมนึกว่า มีการรัฐประหารใส่จะยุทธถ้าจะยิ่งอย่างมาได้ละก้าเนี่ยนะ แต่เขาบอกยุทธอ่ะผมดูเนี่ยนะ อันเนี้ยผมนับถือนะครับผมนับถือนับถือในคือนั่นหมายความว่า ประชาชนที่ตื่นตัว ประชาชนที่ตื่นรู้นะครับ เขาขยับสู่คำว่าพลเมืองละ พลเมืองก็คือพละของเมืองหรือกำลังของเมือง ผู้ที่นึกถึงนะครับบ้านเมืองนะเป็นสำคัญละนะ เลยแล้วกันนะครับ ผมพยายามจะถ่วงเวลาสักนิดหนึ่งนะคืออย่างนี้นะครับวันนี้เนี่ย ท่าน ศักดานะครับอาจารย์อ้วนเนี่ยมาบอกผมว่าเฮ้ยผมเป็นผู้ดำเนินรายการเวทีสาธารณะ ทำให้เหมือนกับคุณแววนาตยาแวววีระคุปนะ ทีนี้ผมถ้าจะทำอย่างใดอย่างใดก็บอกเหมือนนะผมว่านะครับ นะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมดูแล้วการจัดการดีมากนะครับถ้าเอามาครบอีกสัก 2-3 กลุ่มเนี่ยผมว่าจะสมบูรณ์แบบมากเลยนะครับ คือขณะนี้นะครับเรามีทั้งหมด5กลุ่มที่เราแบ่งไปอู้กันนะครับ ที่เราใช้ คำว่าเนี่ยนะครับ พลังพลเมืองจากชุมชนจัดการตัวเก่าเนี่ยสู่รัฐธรรมนูญและการปฏิรูปประเทศไทย นะ หมายความว่าการปฏิรูปครั้งนี้นะครับ ถ้าบ่ได้มีการกระจายอำนาจ ถ้าบ่ได้ฮื้อสิทธิ์บ่ได้ฮื้ออำนาจของประชาชนจัดการตัวเก่านั้นเนี่ย ถือว่ายังบ่ปฏิรูปเตือนนะเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ย ผมว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเขาแบ่งไป5กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเขาอู้เรื่องวิสัยทัศน์เชียงใหม่ นะเขาอยากจะหันเชียงใหม่เป็นอย่างใดในอนาคต เขาอยากจะหันเชียงใหม่ที่ลูกหลานเขาอยู่เนี่ย เป็นอย่างใดในอนาคตนะและเราจะขับเคลื่อนวิสัยทัศน์นั้นอย่างไร นะครับ ประเด็นที่2กลุ่มที่2เนี่ยนะครับ เราอู้กันถึงเรื่องว่าการผลักดันพรบเชียงใหม่มหานครซึ่งเสนอไปแล้วนะครับ เสนอไปแล้วนะครับเมื่อตุลาคม56นะฮะ เราจะขับเคลื่อนอย่างไรนะครับซึ่งกระเดียวน่าจะมีเรื่องตื่นเต้นผมว่านะกลุ่มนี้คงมานำเสนอนะครับ อันที่3คือเรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับจริงๆเรื่องนี้ผมว่าเกิดจากหมู่เฮาแท้ๆเลยนะฮะ คำว่าสภาพลเมืองนะ จริงๆบรรจุอยู่ในพรบเชียงใหม่มหานครตัวเองนะครับแต่นะฮะผมเข้าใจว่าครั้งนี้รัฐธรรมนูญกับอู้เรื่องนี้ชัดนะฮะ เรื่องสภาพลเมืองเราจะขับเคลื่อนอย่างไรนะครับกลุ่มที่3เปิ้ลจะมานำเสนอกลุ่มที่4นั่นนะครับ มีการอู้กันถึงเรื่องภาคีปฏิรูปการศึกษาเชียงใหม่นะฮะ ตอนนี้นะครับ อยากจะบอกครับว่า เชียงใหม่เป็นโมเดลต้นแบบของการจัดการศึกษา นะฮะการจัดการตัวเก่าเรื่องการศึกษา นะฮะ ตอนนี้มีการไปนำเสนอโอ้หลายครั้งมากนะครับที่กรุงเทพนะฮะเรื่องการปฏิรูปการศึกษาเปิ้ลจะขับเคลื่อนอย่างไรนะครับประเด็นสุดท้ายคือการขับเคลื่อนเชียงใหม่มหานครในลักษณะที่เปิ้ลว่า เตรียมความพร้อมนะ ที่เราจะก้าวสู่เชียงใหม่มหานครนั้นเนี่ยบอกว่าจะเป็นเรื่องผู้นำผู้บริหารและพลเมืองเราเองนะเราจะเตรียมความพร้อมอย่างไรทั้งหมดเรามี5กลุ่มนะครับตัวแทนมานั่งนี้แล้วกี่กลุ่มนะครับ2กลุ่ม3กลุ่มแล้วนะฮะ2กลุ่มเกิน แล้วแถบเกินหายไปไหนครับ <laughs> ครับถ้าอย่างนั้น อย่างนี้บอนะครับเราเริ่มไปเลย